อีกสักครั้งฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนคำอธิษฐานด้วยน้ำตา ขอให้เธอ
จ๊ะจ๋า ปันร้องเพลงเพราะนะ
โอ้โหลุงหมงครับ นี่คือร้องเพราะเหรอครับ
เอ้า
การร้องเพลง entertain แขกมันต้องขอให้เธอได้ยินขอให้เธอได้ยินบ้างไหม มันต้องจบขาดครับลุงหมงมันถึงจะได้ใจคน
ธันวาไม่ได้ใจหรอกเพี้ยนน่ะ รับอะไรเพิ่มหรือเปล่าคะ
น้องคะไม่ทราบนักร้องชื่ออะไรอะคะ
อ๋อชื่อปันค่ะ
น่ารักจังเลยอะค่ะฝากขอเพลงได้ไหมคะ
เพลงอะไรอะคะ
เพลงน้องรักนักร้องค่ะ
น้องรักนักร้อง ไม่เก่าไปเหรอคะ
เก่าไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าชื่อมันโดนนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ
น้องรักนักร้องโอเคค่ะ มีลูกค้ามาขอเพลงอะจ้ะ
เอาเหรอ เพลงอะไรอะ
น้องรักนักร้อง
ชัดเลย เอ้ย อันนี้ชัดกว่า
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอก อุ้ย อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสีย มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนอุ้ย ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมายอุ้ย
เพลงอะไรของมันวะมีแต่อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นแหละ อุ้ย
เดี๋ยวพักสักครู่นะครับ เดี๋ยวฟังเพลงกันต่อ ขอตัวนะครับ
เสน่ห์แรงจริงเลยนะจ๊ะร้องเพลงเพราะขนาดที่ลูกสอสอเนี่ยเขาฟังแล้วเคลิ้มเลย
ถึงเขาดิ
เปล่า
เสียงสูงนะ
เราจะไปหึงปันทำไมล่ะก็เราเป็นคนชวนปันมาร้องเพลงที่นี่เองอะ แต่อย่าให้เยอะไปกว่านี้นะเพราะถ้าเยอะกว่านี้เนี่ย ปัน
ปันลูกปันไปช่วยคุยกับแคทหน่อยได้ไหมพอดีเพื่อนเขากลับไปแล้ว
ไม่ดีมั้งครับ ผมแค่มาร้องเพลงเฉยๆครับ
โอ้ยไม่เป็นไรนะคิดว่าช่วยลุงหน่อยลูกค้าก็เยอะวันเนี้ยนะ ให้จ๊ะจ๋าช่วยพูดกับปันหน่อยสิช่วยพ่อหน่อยเร็ว
ไปสิช่วยพ่อเขาหน่อย
จะดีเหรอ
ดีสิเขาเป็นถึงลูกสสเลยนะ
ถ้าจ๊ะจ๋าพูดแบบเนี้ยเราไปให้ก็ได้
มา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 เลยมาเลยมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับเอาเชิญเลยครับ นี่นะครับคุณปันนี่น้องแคทรู้จักกันไว้ซะ
สวัสดีครับ
พี่ปันหล่อจังเลยอะค่ะ ร้องเพลงก็เพราะ ไม่ทราบพี่ปันมีแฟนหรือยังคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฝูงแฟนอะไรไม่มีหรอกปันก็ยังเป็นเด็กอยู่บ้านอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ลุงไม่เคยเห็นมีแฟน หรือแอบมีแฟนแล้วลุงไม่รู้
ไม่มีครับ
ฮะ
อ๋องั้นดีเลยค่ะถ้าอย่างนั้นแคทขอถ่ายรูปคู่ด้วยได้ไหมคะ อืม
ได้ครับ
คุณลุงค่ะถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
โอ้โห เรียกซะแก่เลย เอาโอ้โหเดี๋ยวรู้ไหน เอ๊ะรุ่นนี้ลุงไม่แอบ จ๋าลูกมาช่วยถ่ายหน่อยที่พ่อไม่รู้ เอาลูกเอาถ่าย นะเดี๋ยวพ่อไปทำกับข้าวให้ลูกค้าก่อน
โอ้ยนั่งไกลจังเลยค่ะเข้ามานั่งใกล้ๆหน่อยได้ไหมคะ ค่ะเข้ามานั่งใกล้ๆหน่อยได้ไหมคะ ทำสไลด์โยด้วยค่ะ สไลด์โยค่ะ
พร้อมไหมคะ หนึ่ง สองสาม
ขอบคุณค่ะขอดูหน่อยนะคะ
ค่ะ
เอ๊ะทำไมมีแต่กำแพงแล้วก็ต้นไม้อะคะรบกวน ถ่ายให้ใหม่อีกทีได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พี่คะถ่ายอีกทีนะคะ สไลด์โยด้วยค่ะ
หนึ่ง สองสาม
ขอบคุณค่ะ เอ้าทำไมมีแต่รูปแคทไม่มีรูปพี่ปันนะคะ ถ่ายไม่เป็นก็ไม่บอก พี่ปันคะเดี๋ยวเรามาถ่ายด้วยกันสองคนนะคะ มันเปลี่ยนมุมบ้างนะคะ
จ๊ะจ๋าโกรธเราหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้โกรธ
ไม่ได้โกรธทำไมเสียงดังด้วยอ่ะ
ไม่ได้โกรธพอใจยัง
ก็จะพอใจมากนะถ้าไม่มีคำว่าพอใจยัง นี่จ๊ะจ๋ายังหึงเราเลยนะน้องแคทแค่เป็นลูกค้าน่ะ
แล้วทำไมต้องส่งยิ้มให้ลูกค้าด้วยอ่ะ
นั่นไงไหนบอกไม่หึง
ไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้วพ่อบอกแล้วไงบอกแล้ว เฮ้ยว่าเล่นมุกใจไม่ได้มีเมียน้อยนี่ ไอ้เจ๋ไม่ได้โตไปนั่นลูกค้ามันเต็มร้านเลยยุ่งนี่อะไรนะ จิ๊บจิ๊บผู้หญิงนี่งี่เง่าจริงๆหึงไม่รู้เรื่อง
หึงแล้วไงอ่ะ ถ้าผู้ชายทำตัวดีผู้หญิงก็จะหึงเหรอ
เอา อะไรวะ ยังไม่ไปแล้วไปแล้วครับผม
พี่ปันค่ะ ช่วยร้องเพลงให้แคทฟังอีกสักเพลงได้ไหมคะ
คือ
คือว่า <coughs> ผู้ชายร้องเพลงเยอะแล้วใช่ไหมคะ ขอผู้หญิงร้องบ้างได้ไหมคะ ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหมเพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหมสักที ถ้าไม่รักก็ปล่อยกันไป
มาเต็มอารมณ์ล้วนๆ
ครับหมอครับ โอ้โหไหนบอกว่าผมเนี่ยเป็นเนื้อคู่กับนุกไงครับ นี่นุกก็ท้องกับแฟนเขาไปแล้วครับเนี่ย ฮะ อะไรนะครับ ผมยังมีเนื้อคู่อีกคนนึงเหรอครับ ให้ฟังเสียงหัวใจ อะไรวะ ให้ฟังเสียงหัวใจแล้วเสียงหัวใจมันเป็นยังไงวะเนี่ย
ถ้าไม่รักก็ปล่อยกันไป หยุดได้ไหมสักที ถ้าไม่รักก็ปล่อย กันไป
เสียงหัวใจมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เขารู้ว่าร้องเพลงเพราะขนาดนี้ยอมลดตัวลงมาจีบตั้งนานแล้วล่ะ เออ ร้องเพลงเพราะจังเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
จะขออีกสักเพลงหนึ่งได้ไหมครับ
ได้สิคะอยากฟังเพลงอะไรเนี่ยจะจ๋าจัดให้
อย่างพี่เนี่ยมันต้อง ใจสั่งมาครับ
ของพี่เสกใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ไม่ใช่เสกโลโซนะครับแต่เป็นเสกให้เธอมารักฉัน
เดี๋ยวจัดให้ค่ะเดี๋ยวจัดให้
ครับ
พัก15 นาทีครับ เดี๋ยวไปฟังเพลงกันต่อ
จะพักทำไมอะปันเราเพิ่งร้องไปเพลงเดียวเอง แล้วอีกอย่างเนี่ยลูกค้าเขาก็เพิ่งขอเพลงมาด้วย เราเป็นนักร้อง เราก็ต้องเอาใจใส่ลูกค้าสิ
ขอคุยด้วยหน่อย
เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนะคะ
ครับผม
จ้าจ๋า จะประชดทำไมนะ
เราไม่ได้ประชด เราก็แค่เอาใจลูกค้า
เนี่ยลูกค้าหน้าตาอย่างลูกกรอก
แล้วนี่ ปันจะโกรธทำไมอะ ทีน้องแคทอะปันก็เอาใจเขาแล้วยังบอกเป็นลูกค้า
แต่เราไม่ชอบให้จ๊ะจ๋าทำแบบนี้
ทีนี้ปันรู้หรือยังอะว่าเรารู้สึกยังไง
บรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับผมมีเพลงเพราะๆมาฝากครับเพลงนี้ครับผมร้องคนเดียวไม่ได้ครับต้องมีนักร้องอีกหนึ่งคนมาร้องด้วยครับ ขอเชิญพบกับนักร้องหญิงอีกหนึ่งคนเลยครับ
เรามีกันแค่เพียงสองคน อยู่มาจนเราเข้าใจกันดี บางครั้งรักก็ต้องมี เรื่องที่กวนใจ
เราก็มีแค่เพียงสองคน
โอ้โห
จนคนสงสัย ว่าเรา ทำไมทนไหว รักกันได้ไงทั้งที่ชอบโกรธกัน
เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป
ความจริงในใจยังโกรธ
เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมอภัย ใจจริงนึกกลัว โต
รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน
เรามีกันแค่เพียงสองคน
พี่ปัดมีแฟนแล้วเหรอเนี่ย
ตรงนี้
เซ็งว่ะ
นี่ แฟนกันหมดแล้วเหรอวะเนี่ย
จนคนสงสัย ว่าเราทำไมทนไหว รักกันได้ไงทั้งที่ชอบโกรธกัน
เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป
จริงในใจ
ฮัลโหล หมอแล้วครับ ผมเจอเสียงหัวใจของผมแล้วครับ
รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน